พี่เคยทำมากที่สุดต่อวันนี่อยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ประมาณ พันห้าร้อย ค่ะ เป็นคนไทยคนแรกและคนเดียวในอเมริกาที่ได้เป็น Master Instructor ของ Soweto Academy
ทำไมอาชีพสักคิ้วเนี่ยถึงเป็นอาชีพที่มีรายได้สูงกว่าอาชีพอื่นๆในสาขาเดียวกัน
ไม่ต้องห่วงว่าอาชีพนี้จะไม่มีลูกค้าเดือนแรกพี่ทะลุเป้าเลย ไปทำที่อื่นมาแล้วคิ้วเขาพัง ทุกครั้งตื่นเช้ามาเขาจะต้องก้มหน้าแปรงฟันเขาไม่มองตัวเองในกระจกเลย แต่เขาต้องอยู่แบบนั้นตลอดชีวิต สักไฟเม็ดหนึ่งอ่ะน้องเป็นคนพูดเก่งน้องก็
ไฟเสน่ห์เหรอครับ
ไฟเสน่ห์นิดนึงเนี่ยอ่ะโอ้ย
<laughs> ก็ไม่ใช่ละเนี่ย เฮ้ยโอ๊ค
เฮ้ยปั่นพื้นบัง
โห เป็นไรเนี่ย
ไม่รู้อ่ะแม่งเสียทรงช่วงนี้ หลายสิ่งหลายอย่าง
หน้าตามึงหมองคล้ำมากเลยอะโงเห้งไม่ได้เลยอะโอ้
ฮะดูดิ
ฮะมีปัญหาอะไรวะเนี่ย นี่ไง
เฮ้ย
ชัดเลย
เฮ้ย รู้เลยเหรอ
ต้องเติมมึงต้องเติม
ต้องเติมเลยเหรอเติมดิ
ต้องเติมอยู่วะ
เติมกัญชา
เติมคิ้ว
ฮะ
อ่า
คิ้วเลยนะ
มึงรู้ป่ะคิ้วเนี่ยเหมือนหลังคาเลยนะเว้ยหลังคาสวยบ้านสวย
เฮ้ย
ไม่เชื่อใช่ไหม
ไม่เชื่อ
เดี๋ยวกูพามึงไปที่หนึ่งทุกอย่างจะดีขึ้นโงเห้งมึงจะดีขึ้นมึงจะหล่อขึ้นงานมึงจะกลับมาเงินมึงจะกลับมาผู้หญิงจะเข้าหา
งาน หญิงก็มา
เออ
เฮ้ยรอเฮียอะไรอะ
ไปดิ
ไปดิโอ้ยไม่บอกตั้งนาน มีเติมคงเติมคิ้วด้วย พาไปไหนเนี่ยพี่บ่าว
นี่ไงกูพามึงไปเจอพี่โมรีนี่เลยครับโบรมาดามสวัสดีครับพี่โมรี
สวัสดีค่ะ
พี่ผมพาน้องผมมาแล้วที่บอกว่ามีปัญหาเรื่องคิ้ว
อืม
เดี๋ยวให้พี่ช่วยแนะนำหน่อยนะ
ได้เลย
ยังไงไปผมพาไปดูข้างในครับ
โอเคเชิญเลยค่ะ
โอ้โหนี่ห้องอะไรครับเนี่ย
อันนี้ก็จะเป็นห้องคลาสเรียนของเราค่ะ เราก็จะมีนักเรียนมาฝึก training ก็จะมีนางแบบให้ทุกคนจะได้นางแบบหมดเลย เราก็จะมีครูผู้ช่วยมาช่วยดูให้อะไรเงี้ยค่ะ
พี่แนะนำตัวให้ให้พวกผมรู้จักกันอีกทีได้ไหมว่าพี่เป็นใครที่มาจากไหนยังไง
อ่า
ค่ะ พี่ชื่อพี่โมรีโฮสตีน
ครับ
มาอยู่อเมริกาได้สิบปีแล้ว
อืม
อืม
แล้วก็แต่งงานกับคนอเมริกัน พี่ตั้งใจตั้งแต่แรกแล้วว่ามาอยู่อเมริกา พี่อยากเรียนเสริมสวย พี่โทรไปหาเขา เขาบอกว่าถ้าเรายังไม่มีใบก็ไม่สามารถที่จะไปเรียนได้
อืม
พี่ก็เลยต้องไปเสริมอาหารรอ
อืม
อืม
ระหว่างที่ได้ใบ แล้วสักพักหนึ่งพอเราได้ใบ เราก็ไปเรียนใช่ไหมคะแต่ว่าเรียนใช้เวลาประมาณ
ครับ
สิบห้า เดือน
อืม
โอ้
นานมาก
นานนะนาน
ตอนนั้นพี่เรียนเสียตังค์ไปเท่าไหร่และเป็นคอร์สเกี่ยวกับอะไรบ้างครับ
เสียตังค์ประมาณ สี่พัน เหรียญ เป็น cosmetology
อืม
อ่ารวม
ก็คือ cosmetology คือผมตั้งแต่หัวจรดเท้าอะค่ะ เขาสอนทำผมตัดผมทำสี
อืม
อืม
ทำหน้านวดหน้า แล้วก็ทำเล็บ เรียนเสร็จแล้วเราต้องไปสอบของ state license
อืม
เพื่อที่จะได้ license มา เป็นใบอนุญาตทำงาน คนไทยบางคนเขายังไม่รู้ว่า
โอเค
อืม
สมมุติว่ามีประสบการณ์เรียนที่เมืองไทยแล้วเป็นช่างเสริมสวยมีมีร้านมีอะไรจะมาทำได้เลย
แต่มาทำได้เลยอะไรเงี้ย
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
อืม
ต่อให้คุณทำประสบการณ์มา สิบยี่สิบ ปี พอมาอยู่ที่นี่
อืม
คุณก็ต้องไปเรียนเพื่อเอาชั่วโมงให้ได้ตรงนั้นก่อน
อืม
ไม่
อืม
ก็ต้องเริ่มใหม่
งั้นก็ทำไม่ได้ เริ่มใหม่หมดเลย
ครับ
แล้ว
ไต่เต้ามาตั้งแต่ทำร้านอาหาร
ทำร้านอาหารทำเล็บทำมาทุกอย่างละ
แล้วก็มาจน
จนมาจบที่คิ้วรายได้เฉลี่ยที่พี่เคยทำมากที่สุดต่อวันนี่อยู่ที่เท่าไหร่ครับ
จุดนี้
ประมาณ พันห้าร้อย ค่ะ
พันห้าร้อยเหรียญต่อวัน
อืมต่อวัน
ค่ะเพราะว่า
นี่คือ
อืม
ทำงานนานๆไปเราไม่ไหวหรอก ทำหลายคนน่ะ
อืม
เราเหนื่อย
อืม
ครับ
แต่ก่อน สี่ห้า คนพี่ก็เคยทำ
อ
แต่หลังๆมามันเริ่ม
ืม
โอ้โห my god มันเหนื่อย มัน burn out ก็เลยคิดว่าช่างมันเถอะเงินน่ะ เอาสุขภาพก่อน
อืม
อ่า
อืม
ทำไมอาชีพสักคิ้วเนี่ยถึงเป็นอาชีพที่มีรายได้สูงกว่าอาชีพอื่นๆในสาขาเดียวกัน
อาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งคนยังทำน้อยอยู่ กับสองค่าเรียนแพงมาก
อืม อืม
สามความรู้ตรงเนี้ย อย่างเราต้องเข้าใจคล้ายๆ anatomy anatomy ของชั้นผิว
อืม
อืม
การใช้เข็ม เราต้องเข้าใจโรคติดต่ออะไรพวกนี้ด้วย คุณต้องใช้เวลามากๆในการฝึกฝน
อืม
อืม
ให้ทำให้เขาสวยอย่างพี่ใช้เวลาเรียนแค่ฝึกฝนแค่สามเดือน
อืม
แต่เราต้องโฟกัสและเต็มที่กับมันนะ
อืม
สามเดือนพี่เปิดร้านแล้วพี่ก็แปมเดือนแรก พี่ทะลุเป้าเลย
อืม
อืม
พี่อยากจะบอกทุกคนว่าถ้าใครที่จะมาอยู่อเมริกา ให้ไปอาชีพเกี่ยวกับความสวยความงาม เงินดี
อันเนี้ยรุ่ง
อืม
ทุกอย่าง
แน่นอน
ใช่ประมาณ
ผมเริ่มสนใจละพี่ผมเรียนเลยได้ไหม
<laughs> เครื่องใช่ไหมคะ
อ่ะเริ่มยังไงครับตอนนี้
เริ่มก็เดี๋ยวเริ่มตรงนี้เลยกัน เนี่ย เราต้องถ่างมือให้เป็นใช่ไหม นิ้วก้อยเราต้องได้
ถางเพื่อให้หนังมันตึงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เราต้องถ่างผิวให้หนังตึง
โอเค
ถ้าไม่ตึงเครื่องมันก็เห็นไหม เราจะใช้มือทำงานแค่สองนิ้วแล้วนิ้วก้อยมันจะ
อ่า
stable stabilize the machine เห็นไหม เวลาเราสะบัดเราต้องสะบัดให้มันเป็นเม็ด เนี่ยค่ะ สะบัดเข้าหาตัวเองง่ายสุด ได้แล้วได้แล้วเห็นไหม
เฮ้ยเอ้ย
อืมอ้าวเป็นเร็ว
ยากไหม
คือถ้าถ้า control ตรงนี้ได้อะก็ไม่ยากนะ
เหมือนเหมือนวาดรูปปะ
ไม่เหมือน
ก่อนที่จะทำคิ้วกันเนี่ยเราก็วาดให้ดูแล้วก็ออกแบบดีไซน์แล้วก็ตกลงกันแล้วว่าจะเป็นแบบนี้ใช่ไหม
ให้พี่วาดให้ดูไหม
เอาได้สิ
เออดีนะดีนะ
ได้
อุ้ย <laughs> อ๋อนี่คือ ส่วนที่ต้องเน้นก็คือในนี้
ค่ะแล้วก็กำหนดก่อนเส้นแรกเส้นที่สองคือจุดเริ่มต้นว่าเราจะระบายสีไปถึงตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อ๋อ
ความกว้างของคิ้วเนี่ยต้อง
โอเค
cover ขนเขาทำไฝก็ได้นะ
ครับ
สักไฝเม็ดหนึ่ง อ่ะน้องเป็นคนพูดเก่งน้องก็
ไฟเสน่ห์เหรอครับ
ไฝเสน่ห์นิดนึงเนี่ยอ่ะโอ้ย
<laughs> ก็ไม่ใช่ละเนี่ย เคยมีคำพูดเนาะว่าตาเนี่ยเหมือนหน้าต่างของหัวใจคิ้วนี่เหมือนอะไรพี่ถ้าอย่างนั้นน่ะ
หลังคาบ้าน
หลังคาบ้าน
อืม
แต่งหน้าแต่ไม่มีคิ้วอ่ะ
ครับ
มันเหมือนขาดอะไรไปสักอย่างหนึ่ง
อื
ก็เหมือนบ้านไม่มีหลังคา
ม อืม
หน้าต่างสวยๆประตูทางเข้าบ้านสวยมากหลังคาไม่มี
อืม
อืม
มันต้องมีครบทุกอย่างบางคนเขาบอกว่าเขียนแค่คิ้วก็ออกจากบ้านได้แล้วบางทีตาไม่ต้องแต่งหน้า
อืม
อ๋
ก็ได้
เฮ้ยโห
อ เออได้อยู่นะ
อ๋อนี่คือวาดไปแล้วด้วย
จริงๆมันจะเป็น pattern มากกว่านี้
หล่อไม่เบาวะเนี่ย
<laughs> มันจะเป็น pattern มากกว่านี้นะอันนี้พี่ยืนว่าเฉย
เออเออเออ เอามาละสามชั่วโมง
<laughs> สามชั่วโมง
<laughs> นัดคิวอะไรพวกเนี้ย
ตายแล้ว
ดูข้างนี้เขียน ข้างนี้ไม่เขียน
เออ
เห็นไหมดูเข้มเป็นหนุ่มเข้มขึ้น
เออ
กิจการของพี่นี่ที่นี่เขาเรียกว่าอะไรนะเป็นโรงเรียนรับสอนอย่างเดียวไม่ได้รับทำใช่ไหมตอนนี้
รับทำด้วยค่ะ
รับทำรับสอน
ค่ะสอนแล้วก็สอนเป็นครั้งเป็นคราวไม่ได้สอืนทุกวัน
อ ม
บางทีอาทิตย์ละครั้งอาทิตย์จันทร์อะไรเงี้ยแล้วพี่สอนประมาณบางครั้งก็สามวันบางครั้งก็หกวันแล้วแต่
อืม
สอนเสร็จก็ให้เขามาฝึกกลับมาฝึกกับเรา
อืม
เพราะเรารู้ว่าอาชีพนี้มันต้องฝึกเยอะๆ
อืม
อืม
แล้วก็เลยสร้างโรงเรียนนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะให้คนที่เรียนกับเราไปแล้วกลับมาฝึก
อืม
เราก็จะหานางแบบให้
อืม
ฝึกฟรีค่ะไม่เสียตังค์
อืม
เดี๋ยวอีกอนาคตอันใกล้นี้พี่ก็จะได้เป็น master ของ Sveto Academy Sveto Academy
เซเวโตอะคาเดมี่
คือสเวโต Academy คือที่นี่หรือเปล่าครับ
Sveto เป็นของ ยุโรปอยู่ทางยุโรปอันนี้คลาสที่เรามีอยู่นะวันนี้ก็เป็นของ Sveto
อ๋อโอเคโอเค
อืม
คือพี่เชิญ master ของ Sveto Academy มาสอนที่นี่
อ๋อ
เขาเป็นครู ของ
ครับ
Academy นี้ แล้วครูที่พี่เชิญมาเขาก็บินมาจากสวีเดนเลย
อืม
ถ้าพี่สอนเองก็อยู่ภายใต้บราวน์มาดัมใช่ไหมคะ
บราวมาดามโอเค
เพราะตอนนี้พี่กำลังที่จะฝึกที่จะเป็น master ของเขาอยู่
อืม
ตอนนี้พี่ยังไม่ได้เป็น
อ๋อ
master ใช่ไหม แต่ว่าอีกไม่กี่เดือนเดือนสองเดือนเนี่ยเดี๋ยวพี่จะได้เป็น
ครับ
master ละ
อืม
ก็จะได้เป็น master เป็นคนไทยคนแรก และคนเดียวในอเมริกาที่ได้เป็น
อืม
อืม
master instructor ของ Sweto Academy
โอ
อืมยิน้ดีด้วยรอเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
ภูมิใจมาก
เก่งมากเก่งมากพี่โมลีก็อยู่ในวงการ cosmetic มานาน Beauty Standard ในสังคมเนี่ยพี่มีความคิดเห็นยังไงบ้างความสวยในมุมมองของพี่นี่มันต้องเป็นแบบไหน
อืม ตอนนี้เขาก็รณรงค์กันเนาะ
ครับ
Real Size Beauty
อืม
ใช่ไหม
คืออะไรครับ
ก็คือให้ให้เห็นคุณค่าในตัวเองไม่ว่าตัวเองจะไซส์อะไร
อ๋อโอเคอ่ะ
จะอ้วนจะผอม ใช่ไหมคะ
ครับ
พี่มองว่าทุกคนมีความสวยในตัวอยู่แล้วไม่มีใครเกิดมาขี้เหร่
อืม ครับ
เราอาจจะต้องใส่เสื้อผ้าหน่อยเห็นไหมบุคลิกเราเปลี่ยน
อืม
ใช่ไหมแต่งตัวแบบนี้บุคลิกเปลี่ยน แล้วทีนี้การมองว่าใครสวยไม่สวย พี่มองว่าคุณค่าภายในมากกว่า ดูว่าคุยแล้วเป็นยังไงนั่นแหละคือความสวยของเขา
คือพอพูดถึงเรื่องเนี้ยมันค่อนข้าง sensitive เนาะเพราะว่าผมรู้สึกว่าสังคมที่เราอยู่เนี่ยมันมันสำคัญมากอย่างบางสังคมเนี่ยทั้งสังคมเขาก็ไม่ได้มาคิดไงว่าการที่เราไปทักคนนั้นคนนี้ว่าอ้วนว่าผอมว่านู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันจะเป็นการเหมือนจะเป็นการบั่นทอนอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วอ่ะมันคือการบั่นทอนนั่นแหละโดยที่เขาอ่ะไม่รู้ตัว
ใช่ค่ะ
คือสังคมเองนั่นแหละเป็นตัวทำให้ทำให้เรื่องพวกเนี้ยมันเป็นปกติ เราโตมาแบบนั้นเราเคยชินกับกับการเป็นแบบนั้นที่แบบเฮ้ยมาล้อเรื่องของบุคลิกล้อเรื่องของสีผิวล้อเรื่องของ
อืม อืม
รูปร่างหน้าตาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ผมมาเห็นสังคมที่อเมริกาเขาก็โอเคก็อาจจะมีบ้างแหละแต่มันไม่ได้แบบมันไม่ได้ละเอียดเท่าเท่ากับ
อืม
สังคมไทยอ่ะผมรู้สึกว่านะ
คนเอเชียยังเป็นอยู่ค่ะ
คนเอเชียใช่ไหมครับ
อืม
คนเอเชียยังเป็นอยู่อย่างฟิลิปปินส์ลูกค้าบางคนมา มาสักคิ้วกับพี่ อ้าวโมรีปีที่แล้ว you you ยังผอมอยู่เลยปีนี้ you อ้วนขึ้น
อ๋อทักงี้เลยเหรอ
อืม
ทักสะเขิน
<laughs> พี่ก็บอกอืมใช่ฉันอ้วนขึ้นจริงๆ
อืม
อืม
ก็ไม่โกรธแต่ว่าเราก็ไม่พูดกับคนอื่น เพราะบางคนเราไม่รู้ว่าเขา sensitive ไหม
ใช่
ใช่ค่ะ
อย่างลูกค้าที่มากับพี่เนี่ยเคยมีใครที่มีเคสแบบโหดๆเลยไหมแบบโหเซ็งคิ้วตัวเองมากเลยเกิดมาหรือว่าแบบโดนบูลลี่มาหรือแบบผัวเลิกไปเพราะ
อ๋อ
อะไรเงี้ยมีไหมมีเคสหนักๆไหม
<laughs> ก็ไม่มีนะ จะมีแต่ว่าไปทำที่อื่นมาแล้วคิ้วเขาพัง
อ๋อ
ทำลายชีวิตเขาเลยอะมาเนี่ยหน้าเศร้า เขาบอกเขาไม่กล้ามองหน้าตัวเองกระจกมาประมาณ สี่ห้าหก ปีได้แล้ว
โอ้ my god
ทุกครั้งตื่นเช้ามาเขาจะต้องก้มหน้าแปรงฟันเขาไม่มองตัวเองในกระจกเลย
อืม
แล้วเขาคิ้วใหญ่พังดำแล้วเขียว แล้วเขาก็ไปเลเซอร์ออก แต่ดันไปร้านเลเซอร์ที่เขาไม่มีประสบการณ์
เอ้า
ไปเลเซอร์ออกแล้วมันดำกว่าเดิม
ครับ
เอ้า
ดำเหมือนไหม้ถ่านเลยอะค่ะ
เละเลยเหรอ
เละเลย คือไม่มีใครสามารถช่วยเขาได้เลยอะ
โอ้
นี่คือที่พี่เจ็บปวดหัวใจมากที่สุดก็คือแบบช่างไม่มีประสบการณ์แล้วทำให้เขา
อืม
ตั้งแต่พี่เปิดธุรกิจมาในฐานะผู้หญิงคนหนึ่งในอเมริกามาจากประเทศไทย
อืม
แล้วมาประกอบธุรกิจแล้วเป็นเจ้าของธุรกิจ มีอะไรที่สามารถส่งให้คนดูแบบสอนเขาได้บ้างว่าแบบเออ
หรือว่ามีอะไรที่แชร์ได้บ้างว่าเฮ้ยเรื่องนี้ควรต้อง
เนี่ยเนี่ย
ระวังนะหรืออะไรเงี้ย
หนึ่งคือเราต้องมีใบถูกต้อง
อืม
ก็คือเราต้องมีใบ license ใบอนุญาตทำงานสักคิ้วให้ถูกต้อง ความรู้เราก็ต้องแน่น
ครับ
เราต้องฝึก เพราะว่าถ้าเราทำหน้าเขาพังเขาก็ฟ้องเราอีก
อืม
ผลิตภัณฑ์ที่เราใช้ก็ต้องใช้ของที่นี่ที่อเมริกาที่เขาได้รับมาตรฐานรับรอง
อืม อืม
เพราะว่าบางทีลูกค้าอาจจะมีการแพ้ allergic allergy อะไรพวกนี้
อ่า อันนี้คือก็ต้อง make sure ให้ดีว่า
ใช่ ต้อง make sure ผลิตภัณฑ์ที่ใช้บางทีเขาแพ้เขาไปหาหมอ เขาหมอเขาจะอยากดูว่าคุณใช้ยี่ห้ออะไร
ใช้อันไหนอืม
มันมีส่วนผสมของอะไร ถ้าเราไปใช้ของจากเมืองจีนหรือจากเมืองไทย
อืม
เมืองไทยมันมันไม่ได้มาตรฐานของที่นี่ นั่นแหละ เราจะไม่สามารถเอาของจากที่อื่นมาใช้ได้
ก็
เราต้องใช้เฉพาะของที่ได้รับการ
อืม
เอฟดีเอ
รับรอง ของอเมริกา
จุดที่แตกต่างของที่นี่กับที่อื่นมันแตกต่างกันยังไงครับทำไมเขาถึงต้องเลือกที่นี่
อืม
ร้านของพี่ พี่เป็นคนค่อนข้างที่จะละเอียด
อืม
ลูกค้าที่เข้ามาในร้านทุกคน พี่จะอิงความพึงพอใจของลูกค้าเป็นหลัก แล้วคิ้วของพี่ พี่อยากให้มันเป๊ะเหมือนเหมือนแฝดอะเหมือน twin อะ
อืม
บางคนบอกว่าการสักคิ้ว คิ้วจะเหมือน sister ใช่ไหม คือเป็นพี่เป็นน้องกัน มันจะไม่เหมือนกัน
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งสองข้าง
หมายถึงว่าทั้งสองข้างอันนี้
ใช่ค่ะ
อ๋อ
แต่สำหรับพี่ พี่เป็นคนเป๊ะไง พี่เป็นคนละเอียด
อืม
ฉะนั้นเนี่ยพี่อยากให้มันเท่ากันเป๊ะๆ พี่จะใช้เวลาเต็มที่
ทวินเลยเอาให้มันเหมือนที่สุดเลย
ใช่ ใช่ เอาให้เหมือนที่สุด
อืม
แล้วก็รับผิดชอบ ถ้าสมมติว่าลูกค้าทำไปไม่พอใจก็กลับมาเติมใหม่ได้
แก้ได้
โดยไม่คิดตังค์เพิ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วราคาเราเราไม่ได้ greedy ที่อยากจะได้ราคาสูงๆไง
อืม
อืม
ก็เข้าใจอยู่ที่ว่าบางทีคนมีประสบการณ์เยอะๆเขาอยากได้ราคาสูง อันนั้นพี่เข้าใจ แต่ว่าอย่าลืมว่าฐานลูกค้าของคนระดับกลางก็เยอะอยู่เหมือนกัน
ครับ ครับอืม
อืม
นั่นแหละค่ะ ถ้าเราทำงานได้ perfect จริงๆอ่ะ มันก็จะสามารถถูกใจลูกค้าได้ทุกระดับเลย
อืม
ค่ะ
สำหรับคนที่อยู่ที่อเมริกาแล้วก็คนที่อยู่ที่เมืองไทยถ้ามีโอกาสเนาะเดี๋ยวให้ให้พี่โมลีช่วยฝากร้านหนะครับ
ค่ะ สำหรับใครที่สนใจอยากจะเรียนสักคิ้วนะคะ ก็ขอให้บราวมาดัมเป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับคนไทยที่อยากมาอยู่อเมริกา ที่เมืองไทยเราเรียนสักคิ้วที่นู่น เราก็จะรู้แต่ทรงคิ้วและผิวของคนไทยเท่านั้น แต่ถ้ามาเรียนที่บราวมาดัม ก็จะได้เรียนรู้ถึงสภาพผิวของคนผิวสี คนผิวขาวอเมริกัน คนเอเชีย คนเม็กซิกัน อะไรเงี้ยค่ะ แล้วอาชีพสักคิ้วเป็นอาชีพที่สามารถเปลี่ยนชีวิตทุกคนได้เลย เพราะเป็นอาชีพที่มีรายได้ค่อนข้างดีถึงสูงมาก แล้วก็เป็นอาชีพที่ค่อนข้างมีอิสระ เป็นอาชีพที่มั่นคง เพราะทักษะนี้จะติดตัวอยู่กับเราไปตลอดชีวิต แล้วคุณจะไม่เดือดร้อนเรื่องเงินตลอดชีวิตเลยค่ะ อยากให้เป็นอาชีพอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับคนไทยทุกคนที่ชอบความสวยความงามค่ะ Brow Madam อยู่ที่เมือง Fort Walton Beach ฟลอริดาค่ะ ถ้าใครสนใจก็สามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ได้ brow madam dot com หรือว่า Facebook Page Brow Madam แล้วก็ Instagram Brow Madam ค่ะ แล้วก็สามารถติดต่อได้ทางโทรศัพท์ด้วยที่เบอร์ แปด ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม สาม หนึ่ง แปด หก ค่ะ
I need a good love. I wonder if you're ever gonna be it. In a couple weeks, I could drive away,
ทำหนวดเพิ่มขึ้นเลยอะ
เจอทางเจอทาง
สักคิ้ว เนาะ
อ่ะ
โหยโอ๊ค
คม
มึงเหมือนหลวงจีนเลย
<laughs> พี่หนูไปกับพี่ไหมล่ะ
This town is a lot of things. And gets you down, it lets you bleed. And I need to get out, but I can't find a ticket to leave. In a couple weeks, I could drive away.